สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีกับเช้าวันที่ 17 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับผมรอบปกติกับ VIP นะครับ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็รอบเช้าเนาะมาเป็นเพียงแค่เลขวิ่งนะครับแต่ว่ารอบบ่ายนะครับ มาเด้งๆเนาะทั้งรอบ VIP แล้วก็ปกตินะครับ ผลที่ออกรอบเช้า VIP นะครับ3 5 3 4 กับ 41 นะครับของเรา VIP หลุดไปนะครับรอบเช้า ปกตินะครับ360 กับ 74 74 ของเราไม่มีนะครับไปมาเป็นเพียงเลขวิ่งเนาะหรือว่าใครเอา 7 ไปรูดก็เข้าที่ 74 นะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้ 3 กับ 8 นะครับผลที่ออก 394 กับ 85 นะครับ VIP เนาะก็ VIP เข้า 85 ตรงๆนะครับวิ่งรูดที่ 8 นะครับ 3 มาเป็นเพียงเลขวิ่งนะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับ644 กับ 58 นะครับก็ มาเข้าตัวกลับนะครับวิ่งรูดที่ 8 มานะครับผม อย่างที่บอกเนาะมาเด้งๆนะครับออกตัวด้วยกันแค่ กลับเนาะนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดตามรอบบ่ายนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับวันที่ 17 นะครับผม วันศุกร์เนาะก่อนหยุด 2 วันนะครับพี่ๆก็เสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับวันศุกร์เนาะขอให้ทิ้งท้ายก่อนหยุดขอให้มาเด้งๆทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม เช้านะครับผมให้ไปที่ 5 นะครับผม รูดที่ 9 นะครับ 50 52 57 59 นะครับ 90 92 94 97 นะครับผม ตัวเน้นนะครับผม 59 57 นะครับ 92 90 3ตัวนะครับให้ เลข7นะครับหลักร้อย759 790นะครับผม ส่วนแนวทางรอบบ่ายนะครับพี่ๆ รอบบ่ายผมให้วิ่งไปที่7นะครับรูดที่4นะครับผม ประกบคู่นะครับ71 72 76 78นะครับ40 41 42 48นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ71 76 48 40นะครับ3ตัวนะครับผมให้ไปที่4 7 6 7 4 0นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับของวันศุกร์เนาะนะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่ารับชมหนังคายาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแนวทางไหนหลุดนะครับผมก็ต้อง ขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆเพราะว่าผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับเพราะว่าทำ ตามสูตรคำนวณนะครับเพราะว่าบางครั้งก็สูตรมันก็เดินได้นะครับแต่ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับผมเนาะนะครับก็เราก็ขอให้มาเป็นตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางวันศุกร์เนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ